สวัสดีครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ร้านกาแฟภูสา at เขาสวายนะครับซึ่งเป็นร้านกาแฟที่ เป็นร้านเล็กๆแต่ว่า ถ้าดูจากภายนอกแล้วบรรยากาศน่านั่งมาก ซึ่งเขาเป็นร้านกาแฟที่ อยู่ริมถนน เข้าง่ายออกง่ายนะครับเป็นร้านกาแฟพี่ชายผมเอง
การเดินทางมาที่ร้าน ถ้าเดินทางมาที่ร้านก็ ทาง มอเตอร์เวย์ ก็ขับรถตัดมาทาง มอเตอร์เวย์แล้วก็นี่แหละ มอเตอร์เวย์แล้วก็ตรงแยกเครือสหพัฒน์ แล้วก็เลี้ยวขวามาทาง บ้านบึง แล้วก็ตรงมา ทางบ่อวินเลย แยกเครือสหพัฒน์แล้วก็แยกมา ทางบ่อวิน บ่อวินก็จะเป็นตรงนู้นแต่ตรงนี้จะเป็นแยกเขาขยาย ร้านจะอยู่ ตรงโซนสามแยกเขาขยายพอดี ลักษณะร้านก็คือจุดเด่นก็คืออยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซี บิ๊กซีอยู่ฝั่งนู้นแล้วร้านจะอยู่ตรงนี้ เป็นบิ๊กซีมินิ จะสังเกตที่บิ๊กซีก็ จะเห็นบิ๊กซีแล้วก็ ทางฝั่งตรงข้ามก็คือจะเป็นร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งจะสังเกตง่ายๆกาแฟเนสแล้วก็กาแฟสด แล้วก็เป็นพวกชา เขียวชาไทยอะไร ผสมกันไป ที่ต้องการจะมาก็คือเส้นที่ จะผ่านได้ก็คือเส้น ถนนเส้นเครือสหพัฒน์มาบ่อวินนี่แหละจะผ่าน ร้านกาแฟ ใช้เส้นทางนั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะมา ก็คือแนะนำ จุดเด่นก็คือแยกเขาขยายนี่แหละครับเพราะว่าร้านตั้งอยู่ที่แยกเขาขยาย แยกเขาขยายจากเส้นเครือสหพัฒน์มา แยกปากร่วมทีนี้ก็คือแยกบ่อวิน ชื่อเดียวกัน สังเกตง่ายๆก็คือแยกเขาขยายก็จะเห็นทันทีเลย ร้านตั้งอยู่ที่สามแยกเขาขยาย
ติก็มาประจำอะค่ะมาตลอดมาอาทิตย์ก็อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างงี้
แตกต่างกันยังไงบ้าง
ปกติไม่ได้กินร้านอื่นเลยค่ะกินแต่ร้านนี้ร้านเดียวเพราะว่าติดใจมากชอบ
อ๋อมาแต่ร้านนี้ร้านเดียว โอเค
อาจจะไม่ได้กินบ่อยแต่ว่าไม่ซื้อร้านอื่นซื้อร้านเดียว ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคขอบคุณครับ สำหรับใครที่เป็นเพื่อนชาลีรู้จักชาลีอยากมาอุดหนุน พี่ชาลี เพราะว่าเราอยากให้คนไทยด้วยกันที่ ทำมาหากิน โดยสุจริต แล้วก็จะมีให้มี กิจการร้านเล็กๆเราก็อยากให้เพื่อนๆที่ดูYouTube episode นี้ได้ติดตามและก็ แวะมาเป็นกำลังใจให้พี่ชาลีถ้ามาไม่ได้ก็กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้กิจการพี่ชายของโคริ ก็ ค้าขายร่ำรวยมีลูกค้าเข้าเยอะนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาอุดหนุนกันนะครับ